สงมาค่ะสงมาอีกค่ะอีกค่ะอคะาเรียกคะแสดงว่าเราอยังส่งไม่พอเรา,เราสงเยออีกนิดนะึงมา้มาแลมาแล้ว,ลว,ลวโอโ้โสุยอนแสน,นี้นะคะท่านพีบอกว่า